นี้เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ พอดีก็ มาเล่นตัว Wokwi อีกครั้งแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาอัปเดตข้อมูลผ่าน ไลน์ กันนะครับ ก็ โดยที่เราจะอ่านค่าอุณหภูมิความชื้นนะครับ จากตัวเซนเซอร์ ดี เอช ที ยี่สิบสอง นะครับ คราวนี้ผมก็ มีเขียนเงื่อนไขไว้นิดนึงนะครับว่า ถ้าอุณหภูมิเนี่ยมากกว่า สามสิบห้า นะครับ ก็ถึงจะส่งข้อมูลมาที่ ไลน์ นะครับ แจ้งเตือนว่ามีอุณหภูมิมากกว่า สามสิบห้า องศาแล้วนะครับ แต่ถ้าอุณหภูมิไม่เกิน สามสิบห้า องศานี่ก็ ยังคงไม่ส่งข้อมูลมาที่ ไลน์ นะ โอเค เรามารันซิมกันดูเลยนะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้อุณหภูมิที่อ่านได้นะครับอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศานะครับ ซึ่งยังไม่เข้าเงื่อนไขของเรานะครับที่อุณหภูมิต้อง สามสิบห้า องศานะคือมากกว่านะครับคราวนี้เรามาปรับค่าอุณหภูมิกันนะครับ โอเค ผมจะเพิ่มอุณหภูมินะ ไปที่ สี่สิบห้า องศาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีการส่งข้อมูลมาที่ ไลน์ แล้วนะครับ โอเค นะส่งมาแล้วนะครับ นี่ครับ ก็มีข้อมูลแจ้งเตือนมาที่ ไลน์ แล้วนะครับ แล้วก็จะส่งมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเราล็อกไว้ว่าอุณหภูมิถ้ามากกว่าเท่าไหร่ครับ สามสิบห้า องศาเนี่ยจะส่งมานะครับ คราวนี้เราไปปรับอุณหภูมิลงนะครับ จะได้หยุดส่งนะครับ โอเค คราวนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบ องศานะครับ ก็ จะไม่มีการส่งข้อมูลมาแล้วนี่ครับ ไม่มีการส่งข้อมูลมาแล้ว โอเคครับ คราวนี้ก็ ลอง ไปศึกษากันดูนะครับ แล้วก็ เราไม่จำเป็นต้องมีไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ เราก็สามารถที่จะ ส่งข้อมูลมานะครับ ทดลองกับ ไลน์ ได้นะครับ เป็นการแจ้งเตือนนะครับ เราถ้าเกิดเรามีฮาร์ดแวร์จริงๆแล้วเนี่ย เราก็ประกอบอุปกรณ์นะครับด้วยไมโครคอนโทรลเลอร์เข้าไปนะครับ กับบอร์ด อย่างที่ผมใช้ที่เป็นบอร์ด ESP สามสิบสอง นะครับ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับ จากนั้นก็แจ้งมาที่ ไลน์ ได้นะครับ ในขั้นตอนนะครับ ก็จะต้องเริ่มต้นจากที่เราต้องไปทำการ add ไลน์ Notify เป็นเพื่อนก่อนนะครับ จากนั้นเราจะต้องไปที่เว็บไซต์ของ ไลน์ นะครับ เพื่อล็อกอินด้วย user password ที่เราใช้ใน ไลน์ แอปนี่แหละครับ เข้าไปเพื่อที่จะไปขอนะครับ เพื่อไปขอโทเค็นนะครับ ซึ่งเขาก็จะให้โทเค็นเรามานะครับ จากนั้นโทเค็นลงมาเราก็โทเค็นนี่ครับ มากำหนดในโค้ดโปรแกรมของเราตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะใช้งานการเชื่อมต่อนะครับ ระหว่างตัว ฮาร์ดแวร์ของเรานะครับ กับแจ้งข้อมูลมาที่ ไลน์ นะครับ นั่นหมายความว่าเราก็สามารถที่จะแจ้งข้อมูลอะไรก็ได้นะครับ ที่เราต้องการแจ้งนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับฮาร์ดแวร์ของเรานั่นเองนะครับ คือคือเราสร้างระบบควบคุมขึ้นมานะครับ แล้วก็เราอยากให้ระบบควบคุมของเราเนี่ยแจ้งข้อมูลมาที่ ไลน์ เราด้วยเงื่อนไขอะไรเราก็สามารถเขียนทดลองได้นะครับสำหรับท่านที่สนใจเกี่ยวกับคอร์สเรียนนะครับ ผมก็มีไว้นะครับที่ Skill Lane นะครับ เป็นคอร์สเรียนไมโครคอนโทรลเลอร์ซึ่งก็มีอยู่หลายตัวเลยนะครับ ก็ใช้คำค้น คำว่า AppSoftTech เท่านั้นนะครับ ก็จะเจอคอร์สเรียนที่ผมได้มีการทำไว้ให้ผู้ที่สนใจทางด้านไมโครคอนโทรลเลอร์เข้าไปเรียนกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ